แต่มันก็เป็น love scene ที่มันน่ารักน่ารักอ่ะมันไม่ใช่แบบอย่างนั้นอ่ะ
มันก็ไม่น่ารักมันบท
A few moments
พี่ว่า love scene นะพี่ว่า love scene ไม่พี่ว่า love scene เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะในความรู้สึกนะเพราะว่าบุพเพมันไม่ค่อยมีไง
แต่มันเป็น ไม่แต่มันก็เป็น love scene ที่มันน่ารักน่ารักอ่ะมันไม่ใช่แบบอย่างนั้นอ่ะ
มันก็ไม่น่ารักมันบท
A
A few moments later.
เบลจูบไงที่เบลจูบในห้องอ่ะเบลเดินเข้ามาจูบ
จำไม่ได้ อ่ะ มีด้วยเหรอบ้าไม่ม
มีเข้ามาในห้องแล้วจูบกันแล้วนอนบนเตียงอ่ะจำได้ป่ะ
ี หลอกเล่า
ไม่หลอก
ไม่จริงมันเป็นแบบกุกกิกค่ะ
โหดูดดื่มมาก
มี
จำไม่ได้อ่ะเฮ้ยเบลลืมได้ไงฉากเนี้ย
ไม่มีผิด เรื่องปะ
พี่จำได้เปิดประตูมาปุ๊บพี่เปิดประตูมาปุ๊บแล้วเบลก็เป็นคนเหมือนกับว่าเข้ามาจูบพระเอกก่อนนะ
ผิดเรื่องแน่เลย นิดเดียวมันนิดเดียว
เออเข้าใจแต่ว่ามันเยอะไงมันไม่เหมือนบุพเพที่แบบน่ารัก
เบลชอบตอนที่เหมือนกับมันจะคล้ายๆจะย้อนอดีตแต่มันก็ไม่ได้ย้อนอดีตอะเบลรู้สึกว่ามันเหมือนมีความน่ารักมันเป็นความสัมพันธ์กับของเราสองคนที่ตั้งแต่ตอน เด็กๆพัฒนาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันแบบได้กลับมารื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งเบลรู้สึกว่าเอ้ยแบบมัน
อืม
feel good มันน่ารักแล้วมันก็เป็นจุดที่ผ่อนคลายของเรื่องด้วย